มันคือกาละแมแม่เกด
อือ <laughs> มันเหนียวไหมโอ้โหคำใหญ่เกินไปหรือเปล่านะต้าโอ้โห เอาอีกได้เอาอีกโอ้โห โอ้โห
ขอชิมหน่อยได้ไหม
ได้ให้พี่ไมกี้กินด้วย
ไม่แบ่งให้
ให้มิกกี้กินด้วยอ่ะมิกกี้
อันนี้เดียวพอนะ
อันนี้มิ
นิดเดียวนะนิดเดียวว้าว
อ่า อืม อืม
อร่อย
อร่อยใช่ไหม
ไป
แม่ชิมยัง
เออ
ไม่ชิม
มันเหนียวมากเลยนะเอาจริง
ไหนรสชาติยังไง
เออ มันเหนียวมาก
พลัง หัว
มันเอาสลามอย่าไปทำเป็นสลามนะใช่ไหมต้าคิดว่าจะกินหมดไหม
โลมาก
ไม่หมดแน่นอน ใหญ่ขนาดนี้ อันนี้ถุงกี่บาท
สามสิบห้าสามถุงร้อย
อืม
โอ้ยมันติดมือฉัน
อืม เป็นไงดิเอาให้เอาอืม
อะไร
อร่อยไหมลูกเหนียวไหม
อาโก้
ที่เรียก
เหมือนสลามไหมคะ มาว่ามันหวานเกินหวานแบบหวานมาก
หวาน
อ่า แต่มันหอมนะ
คนชอบหวานอะเนาะ
มันหอมเหมือนหมากฝรั่ง